ช่วงของทุกชีวิตนะคะ วันนี้ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตามคุณภานุรัจน์ไปให้กำลังใจหญิงพิการคนหนึ่งค่ะ เธอต้องกัดฟันสู้นะคะ เพื่อที่จะดูแลหลานชายในวัยเรียน ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
แม่อยากให้หนูมีที่อยู่อยากให้หนูได้เรียนนะ แม่ตายก็ไม่ว่าหรอก
หนึ่งชีวิตพิการอยู่อย่างลำบากกัดฟันลุกขึ้นสู้เพื่ออีกชีวิตที่เป็นดังแก้วตาดวงใจยายสมควรอายุ 62 ปีพิการขาขาดมานานกว่า 3 ปีผลพวงจากอุบัติเหตุรถชนขณะที่สามีแยกทางกันไปส่วนลูกๆก็ยากจะพึ่งได้เพราะต่างก็มีภาระ ยายดิ้นรนทำกินก็เพื่อหลานชายอายุ 10 ขวบเลี้ยงกันมาผูกพันเหมือนลูกในไส้ระยะหลังมานี้เครียดหนักรายได้แทบไม่มีรายจ่ายถาโถมค่าไฟค่าเช่าห้องค้างจ่ายหลายเดือน
ไม่อยากจะอยู่แล้ว ค่าที่อยู่ก็ไม่มีจะให้หลานอยู่ จะกลับไปบ้านก็ไม่มีที่จะอยู่ นี่เจ้าของเขาใจดีให้อยู่ แต่มันก็มากแล้วมัน8 เดือนเลยยังไม่ได้จ่ายเขาเลย ก็เพราะอยู่เพื่อหลานนี่สิ ถึงได้ทนอยู่เนี่ย ห่วงหลานเท่านั้นเนี่ย ไม่มีใครเอามันพ่อมันก็ไม่เอา แม่มันก็ไม่สนใจ
ยายหาเลี้ยงหลานทำทุกอย่างเท่าที่คนพิการจะทำได้รับจ้างซักผ้ารับจ้างเลี้ยงเด็กแต่พอเจอโควิด -19 ระบาดงานต่างๆก็หดหายพยายามใช้เสน่ห์ปลายจวักที่มีทำกินก็ยังติดอุปสรรคเพราะทุกอย่างล้วนต้องใช้ทุนตั้งต้น
ผัดน้ำพริกหอมเลยคุณผู้ชมคือไม่ได้ผัดกินจะเอาไปขาย
จะไปขายนะ
แล้วไปขายยังไงไปฝากเขาเหรอ
ก็ไปฝากเขาเขาขายปุก20เราได้15 บาท
แล้วไม่เอาไปขายสักทีเห็นบอกว่าผัดไว้อุ่นอุ่นแล้วอุ่นอีกยังไม่ได้เอาไป
ยังไม่ได้มีกระปุกนะ ยังไม่มีกระปุกใส่
อ๋อไม่มีกระปุกใส่คือไม่มีทุนซื้อกระปุกใส่เหรอ
ไม่มีทุนนะ
กระปุกนี่มันกระปุกละเท่าไหร่
แถวหนึ่งมัน50ลูกมันก็40ติว50 บาท แถว
ก็ยังไม่มีเงินซื้อกระปุกน้ำพริกก็เลยยังไม่ได้เอาไปขายสักที
จ้ะ ยังจ้ะ เพราะเดี๋ยวจะใส่ถุงไปขายวางให้ฝากเขา
หรือว่าถุงก็ยังไม่มีอีก
ข้างห้องเขามาเดี๋ยวรอเขาเขาไม่อยู่ เดี๋ยว
ก็คือจะขอแบ่งซื้อมาก่อนเงี้ยเหรอ
จ้ะขอเขา
แม้ใจอยากสู้แต่สุขภาพไม่เอื้อไม่ใช่แค่ความพิการแต่ไหนจะโรคหัวใจความดันเบาหวานพากันรุมเร้าซ้ำยังปวดขาอยู่แทบทุกวันบางครั้งแทบทนไม่ไหวหลานชายเผยแอบเห็นยายร้องไห้บ่อย
แม่ร้องไห้บ่อยค่ะไม่รู้เป็นไร
เหรอแล้วหนูถามไหมว่าแม่ร้องไห้ทำไม
แม่บอกเปล่าไม่เป็นไรครับ
หนูถามแม่ว่าไง
หนูถามว่าแม่เป็นไรไหม
แม่ว่าไง
แม่บอกไม่เป็นไรเปล่าไม่เป็นไร
ทั้งหมดนี้คือทุกชีวิตน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะคะนฤทธิ์คงทองถ่ายภาพภานุรัตน์สนีบุตรรายงาน